สงสัยไหมคะ ว่าทำไมต้องสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านรับสั่งให้สวดบทนี้จริงๆหรือ แท้จริงแล้วบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นบทสวดที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นบทที่ประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นบทที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ทรงแสดงธรรมบทนี้กันทั้งนั้น ธรรมบทนี้เป็นธรรมที่ทำให้ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบริบูรณ์ เพราะเมื่อพระองค์ทรงแสดงแล้วได้มีผู้บรรลุธรรมตาม คือพระอัญญาโกณฑัญญะ จึงเป็นเหตุให้เกิดองค์แห่งพระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นครั้งแรกของโลกดังนั้นในยุคปัจจุบันนี้ใครก็ตามที่ได้สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จึงถือเป็นบุคคลสำคัญที่ได้เคลื่อนจักรแห่งธรรม ในช่วงเวลาที่ชาวพุทธกำลังสับสน เกิดความไม่สงบแห่งจิตใจ ทุกๆครั้งที่เราสวดมนต์บุญก็จะเกิดกับตัวเรา เพราะใจเราจะถูกกลั่นให้สะอาดบริสุทธิ์ วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติก็จะถูกกลั่นแก้ไปด้วย จากหนักก็กลายเป็นเบา จากเบาก็หาย จิตใจที่เคยขุ่นมัวก็จะใสสว่าง ดังนั้นเราต้องสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกันทุกวัน มีหลายคนสงสัยค่ะว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นคำสอนบทแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จริง แต่พระองค์ทรงให้สวดด้วยจริงๆหรือไม่ เรื่องนี้ก็มีหลักฐานเด่นชัดในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด สังยุตตนิกาย มหาวารวรรคธารณสูตรที่สอง ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับสั่งให้ทรงจำอริยสัจสี่อันเป็นใจความสำคัญในบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นบทที่ขยายความเรื่องอริยสัจสี่ไว้อย่างละเอียด ส่วนสิ่งที่ต้องรู้เพิ่มไปกว่านั้นก็คือพระภิกษุในสมัยพุทธกาลได้ใช้วิธีจดจำโดยการท่องออกเสียงด้วยปากที่เรียกว่ามุขปาฐะ ฉะนั้นการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจนจำได้ขึ้นใจ จึงเป็นการกระทำตามคำสอนของพระพุทธองค์โดยแท้ ส่วนการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับสั่งให้จดจำอริยสัจสี่ให้ได้ ก็เพราะถ้าเราเจอคำอธิบายบทธรรมที่ผิดไปจากนี้ก็จะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ และสามารถแก้ไขให้ถูกต้องตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ได้ อีกทั้งเมื่อเราจำได้แม่นยำแล้ว พระพุทธองค์ก็รับสั่งเพิ่มเติมว่าให้เร่งทำความเพียรตามอย่างที่พระองค์สอนเพื่อจะได้หมดกิเลสบรรลุธรรม ฉะนั้นถ้าคุณสวดธรรมจักรก็เท่ากับว่าคุณได้ทำตามที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ ซึ่งจะทำให้ได้บุญพบความสุขสงบในชีวิตอย่างแท้จริง